สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ บ่ายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวครับวันนี้เรื่องของคำเตือนภาคใต้ เตรียมรับมือกับพายุแล้วก็ฝนตกหนักนะครับซึ่งแม้ว่าจะเป็นไปตามฤดูกาลของภาคใต้ก็ตามแต่ว่าในแต่ละปีแต่ละปีเวลาฝนตกนี้ไม่ได้ตกแบบ วันหนึ่งตกชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะเพราะว่าปกติเขาจะตกแบบต่อเนื่อง บางทีก็เจ็ดวันบางทีก็ครึ่งเดือนเลย <laughs> ตกแบบต่อเนื่องจริงๆท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าจะมีพายุเข้ามาในช่วงเดือนนี้ซึ่งปกติก็จะนี่แหละครับประมาณปลายเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเข้ามามากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณสมควรต้นจาน ผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งครับจะเป็นช่วงเล่าขานวันนี้เรื่องของ เอ ที เค หรือว่าชุดตรวจ เอ ที เค ชนิดที่ตรวจจากน้ำลายนะครับ คำถามคือจะมีประสิทธิภาพที่แม่นยำหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกแคมเปญเงินฝากสองแคมเปญด้วยกันนะครับเป็น แคมเปญ สลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบหรือว่ามีใบสลากนะครับราคาที่รับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทไม่มีการจำกัดวงเงินฝากสูงสุดนะครับระยะเวลาในการฝากนานสองปีด้วยกันอัตราดอกเบี้ย หน่วยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทหรือว่าสิบสตางค์นะครับซึ่งตลอดสองปีก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลเลขท้ายเลขสลากนะครับรวมทั้งสิ้นยี่สิบสี่ครั้งพร้อมกับมีโอกาสที่จะได้ รางวัลพิเศษ ยี่สิบรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทอีกด้วยนะครับเปิดรับฝากจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ นอกจากนี้ครับ ยังมีแคมเปญเงินฝากอีกแคมเปญหนึ่งนะครับก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดนะครับสองประเภทนี้ก็ต่างกันที่จำนวนห้าเดือนกับแปดเดือนแค่นั้นเองเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้านั้นอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่สองห้า ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ฝากเพิ่มอีกครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทไม่มีการจำกัดวงเงินฝากนะครับระยะเวลาการฝากก็จะเปิดรับฝากจนถึง วันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ คุณฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกล่องข้าวพร้อมกับแก้วน้ำสวยและทันสมัยนะครับจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับก็ท่านผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟัง แล้วก็สำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการอยู่เป็นประจำนะครับเดี๋ยว ทางรายการ จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของที่ระลึกเป็นของขวัญพิเศษนะครับให้กับท่านผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอสินเชื่อ สวัสดิการ ข้าราชการบำนาญและก็ลูกจ้างประจำนะครับโดย สินเชื่อดังกล่าวนั้นสามารถที่จะนำเอาบำเหน็จตกทอดเนี่ยมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้เพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายนะครับโดยคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับเพื่อ สามารถนำไป สินเชื่อดังกล่าวเนี่ยไปใช้ตามที่ต้องการนะครับโดยจะใช้ หลักทรัพย์ก็คือบำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสี่ต่อปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและก็ลูกจ้างประจำนะครับโดยจะใช้ บำเหน็จตกทอดเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันคำถามคืออัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับก็มีอยู่ สองท่านด้วยกันท่านแรก จากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสมยศโพชัยส่วนอีกท่านหนึ่งจากจังหวัดสมุทรปราการขอแสดงความยินดีกับคุณบุญเกิดว่านแก้วด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสมควรครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ กับสถานการณ์ภาคใต้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็สถานการณ์ภาคใต้นี่ก็เรียกว่าฝนที่ตกมาตั้งแต่วันที่เก้าที่สิบเป็นต้นมาเลยนะครับก็สะสมมาเรื่อยนะครับ
ครับ
ก็มี หลายหลายจังหวัดนะที่ฝนฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแต่เมื่อวานนี้วันที่สิบหก
ครับ
สิบเจ็ดนะครับในวันนี้ก็เริ่มสถานการณ์ก็ฝนหนักนี่ก็เริ่มเบาลงไปแต่ก็จะเหลือบางพื้นที่ที่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางยังตกอยู่นะในขณะนี้นะครับเรียกว่าท้องฟ้าก็อาจจะยังไม่เปิดในขณะนี้นะครับอีกสักสองวันครับภาคใต้นี่คาดว่าน่าน่าจะสถานการณ์น่าจะเริ่มดีขึ้นครับ
ครับ ฮะ ครับ สองสามวันอืม กับสองสามวันที่ว่านี้เนี่ยหมายถึงว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามมาอีกระลอกหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ อย่างครับก็ในขณะนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ด สิบแปดที่ยังมีฝนอย่างเช่นประจวบชุมพรนี่สุราษฎร์นี่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนอยู่แต่ตอนล่างๆนี่ก็น่าจะลดลงไปแล้ว
อ่าครับ อืม ครับ
นะครับทีนี้ก็จะมีฝนเฉพาะช่วงเย็นค่ำนะครับเป็นลักษณะของอิทธิพลของลมตะวันออกที่พัดเข้ามาครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับผมขอความรู้นิดหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ฟังเข้าใจกันปกติเนี่ยฤดูกาลของภาคใต้เขานี่เขาเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วหรือเปล่าฮะ
ครับ ครับถูกต้องครับเวลาที่บ้านเราเนี่ยเข้าสู่หน้า หน้าหนาวแล้วเราก็ทางภาคใต้เขาก็จะยังคงเป็นหน้าฝนอยู่ก็คือฝนก็จะแต่ว่าทิศทางของของฝนที่ตกเนี่ยมันจะต่างกันไปก็คือว่า
ฮ่าฮ่า อ่าครับ อืมยังไงฮะ
จากเดิมเนี่ยฝนจะมาทางด้านอันดามันก็จะทางด้าน ภูเก็ตพังงาทางด้านนู้นจะจะมาจากทางด้านตะวันตก
ตะวันตกใช่ไหมฮะ
แต่ว่าพอเราเปลี่ยนทิศทางลมจากลมตะวันตกเฉียงใต้มาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือคือลมหนาวมาจากจีนเนี่ย
ครับครับ ครับ
ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะเริ่มเป็นฤดูฝนนะครับที่ฝนตกมากขึ้นนะครับก็คือเมื่อเดิมเนี่ยตรงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยถ้าถ้าถ้าสังเกตนะครับคือปริมาณฝนเนี่ยหลายพื้นที่ก็บอกว่าโอ้ไม่มีฝนไม่มีฝนตกเลย
อ๋อ ฮะ อืมอืม
นะครับในขณะนั้นก็คือทุกทุกภาคเนี่ยปริมาณฝนถ้าเทียบกับค่าปกติเนี่ยปรากฏว่าเหลือมีภาคภาคใต้ฝั่งตะวันออกกับฝั่งอ่าวไทยนี่แหละครับที่ยังมีฝนน้อยอยู่ก็รอรับงวดนี้ผ่านไปนี่ก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นครับตอนนี้ดินก็เริ่มชุ่มฉ่ำขึ้นมากขึ้น
อืม ครับ อ่าครับ
นะครับบางพื้นที่อาจจะหนักหน่อยนะ
ครับ
ครับ
ใช่ทีนี้เธอคือท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะภาคใต้มันก็ออกยาวเหยียดเลยนะฮะถ้าไล่ไปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เพชรบุรีเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงนู่นนราธิวาสเนี่ยเอ่อลักษณะของแผนที่ภาคใต้เขาจะเป็นแหลมผมผมใช้พูดง่ายๆนะฮะเป็นแหลมที่ยื่นลงไปในทะเลมีภูเขาอยู่ตรงกลางกั้นระหว่างฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกทีนี้
ครับ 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 ต้องครับ ใช่ กระตก
อิทธิพลของลมเนี่ยมันมันส่งผลขนาดที่ว่าถ้าเป็นฝั่งตะวันออกปุ๊บฝั่งตะวันตกนี่มันจะเบาไปเลยเหรอฮะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าลักษณะลมกว่าจะผ่านเขาได้เนี่ยถ้าลมระดับสูงๆไม่แรงพอนะก็คือว่าพัดข้ามเขาไม่ได้
โอ้ สูงใช่ไหมฮะ อ๋อ เข้าไม่ได้นะฮะอืม
เขานี่ก็จะสูงประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งกิโลนี่ก็ก็คือข้ามไปนี่ก็ข้างข้างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นด้านรับลม
ครับ ครับครับครับ
ด้านก็เรียกว่าฝนตกด้านหน้าแต่ด้านหลังหลังไอ้หลังอย่างภูเก็ตแถวพังงาระนองถ้าไม่แรงจริงอะนะครับก็คือจะเป็นด้านหลังเขา
ฮะ ฮะ อ๋อ
ก็จะเป็นด้านอับอับลมก็คือฝนก็จะน้อย
อัพลมไปอืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมทางภูมิประเทศนะครับเป็นตัวแบ่งกั้น
ฮะใช่แต่แต่ แต่แต่ก็อาจจะงงเพราะว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อมันมีส่งผลขนาดนั้นซึ่งถ้าไม่มีพายุลูกใหญ่ๆจริงๆอย่างเช่นกรณีของเกก็ตามอะไรก็ตามอันนี้มันสามารถผ่านไปทางข้ามภูเขาแล้วก็ไปทางฝั่งตะวันตกได้ใช่ไหมฮะจากตะวันออกไปตะวันตก
นะครับ ครับ ครับ ครับถ้า เอ่อมันมีสิ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ตรงเวลาที่เกิดสมมติว่ามันมีพายุอย่างเช่น
ครับ
พายุปาบึกเนี่ย
อ่าปลาบึกฮะ
ปลาบึกเนี่ยปกตินี่เขาจะเคลื่อนตัวจากถ้าถ้าถ้าไม่มีภูเขานะครับเขาจะเคลื่อนตรงเลยนะครับ
ครับ
จากฝั่งอ่าวไทยข้ามไปทางตะวันตกเลยทางแถวภูเก็ตกระบี่ตรงนั้นนะครับ
ตรง อ๋อ
แต่ปรากฏว่าเวลาที่เกิดมีมีพายุก่อตัวบริเวณอ่าวไทย
มีภูเขาอ่าฮะ ครับ
มีภูเขาพายุก็จะวนเวียนอยู่ตรงตรงบริเวณอ่าวปัตตานีครับค่อยๆไล่ขึ้นมาไล่ไล่ขึ้นมาจนกระทั่งถึงนครศรีธรรมราชแล้วก็เอ่อ
อ๋อ ผ่านแหลมตะลุมพุก
นครครับตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีช่องว่างอยู่ตรงนั้นนะครับผู้เอ่อพายุส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทะลุไปตรงนั้นตรงตรงตรง
ฮะ อืมซึ่งซึ่งก็น่ามหัศจรรย์นะฮะ
แบ่งแบ่งกั้น ครับเป็นแบ่งกั้นระหว่าง
อ่า
ผู้ เขาที่สูงนะครับก็จะมีช่องพอมีช่องตรงไหนปั๊บเขาจะทะลุผ่านไปเลย
ครับ ไปเลยอืมมีอยู่นิดเดียวเองช่องนั้นไม่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับเพราะว่าสองข้างทางก็เป็นภูเขาตลอดอืม
อ่า ครับ ไม่ไม่ใหญ่ครับแต่ว่าต่ำ ใช่แต่ต่ำกว่าเพื่อนหน่อยว่าก็ได้ช่องเขาก็ไปเลย
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังต้องหลับตานึกภาพตามว่าเส้นละติจูดลองติจูดเนี่ยถ้าลากลากลงกับลากออกทางขวางเนี่ยมันจะเข้าใจมากขึ้น
นะครับ นั้นนคร ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าพายุส่วนใหญ่ที่ที่เกิดในภาคใต้มักจะเจริญเติบโตมาถือกำเนิดดีกว่ามาจากทะเลจีนใต้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมคุณสมควร
ครับ ครับ ถูกต้องครับส่วนใหญ่ก็จะแต่ว่าบางลูกนี่ก็มาแรงเอาตรงอ่าวไทยนะครับก็คือว่าลมลมหนาวเนี่ยลงมาแรงๆก็จะมาก่อตัวอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ อ๋อครับ
พอ ถึงแม้จะไม่เป็นโซนร้อนนะเป็นแค่ depression นี่ก็เอาเรื่องอยู่พอสมควร
ฮะ อืมพูดง่ายคือว่าถ้าเขาเข้ามาทางจากทะเลจีนใต้เข้ามาทางปลายแหลมยวนซึ่งก็
นะครับ ครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดนราธิวาสนะฮะ
ครับถูกต้องครับ
อ่าครับแล้วก็จะเลื้อยขึ้นมาเรื่อยเลยผมใช้คำว่าเลื้อยนะเพราะว่าเขาจะไม่ขึ้นฝั่ง
ใช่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 
<laughs> เนื่องจาก
ครับมันจะไม่ขึ้นฝั่งครับแต่ตรงตรง
ใช่ไหมฮะมันมีภูเขากั้นอยู่ตรงเนี้ยอ๋อ
ใช่ครับตรงนั้นจะสูงมากไอ้ตรงอ่าวปัตตานีครับข้ามไม่ได้
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ามไม่ได้
อ่าเขาก็จะเลื้อยขึ้นมาตามทางอย่างที่ ได้พูดถึง
ตามชายหาดมันเรื่อยมาเรื่อย
ใช่ครับก็จะมานครศรีสุราษฎร์
<laughs> แล้วก็ลมมันเหมือนกับว่าลมมันจะหมุนอย่างนี้ไหมคุณสมควรว่าลมมันจะหมุน
ครับ
ไอ้ทางเหนือก็หมุนเข้าฝั่งไอ้ทางทางใต้ก็หมุนดันออกมามันก็เลยไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลงสักทีหนึ่งทำนองนี้
ใช่ครับ อ่ามันก็จะ ครับ ครับมันก็จะปั่นอยู่นะฮะปั่นขึ้นก็ขึ้นไม่ได้จะออกก็ออกไม่ได้ก็จะปั่นขึ้นจนกระทั่งมีช่องว่างวับมันก็แวบเลยครับก็ผ่านทะลุไปได้
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่รู้ไม่สามารถเดาล่วงหน้านะว่าช่องว่างที่ว่านี้มันจะอยู่เขตสุราษฎร์เขตชุมพรหรือว่าเขตประจวบเดายากเหมือนกันนะฮะ
ครับก็ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะว่ามันแรงไหมถ้าเกิดว่าอ่าจังหวะแรงถ้าแรงมากก็อาจจะข้ามไปก่อนอะไรเนี่ยครับยก
แล้วแต่จังหวะเขาด้วยนะฮะอ๋อ อ๋อครับ
ก็หอบไปได้เลยครับแต่ว่าถ้าเบาหน่อยก็จะอาจจะวนอยู่ตรงนั้นนะครับอาจจะไม่ไปไหนนครศรีสงขลานี่ก็เรียกว่าเอ่อรับน้ำพอสมควรนะครับ
ครับ อ่าอ่าฮะ ครับเราเราจะรู้ทิศทางเขาล่วงหน้าประมาณสักกี่ชั่วโมงครับในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก้าวหน้าไปขนาดไหน
ครับ จริงๆเราเราเอ่อโดยปกตินี่ก็สามวันเนี่ยเราก็จะเห็นนั่นแหละครับเพราะว่าเราสามารถ
หมายถึงขึ้นฝั่งนะฮะขึ้นฝั่งแล้วทะลุไปฝั่งนู้น
ดูได้ อ๋อขึ้นฝั่งเนี่ยที่จริงมันจะเหลื่อมล้ำอีกก็ก่อนเอ่อสิบสองชั่วโมงน่าจะจะทราบแล้วครับว่า
ครับครับ สิบสองชั่วโมงอืม
อ่ามันจะแตะหรือไม่แตะบางทีพอเข้ามาใกล้ฝั่งเอาก็ออกไปอีกเดี๋ยวก็เข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
อ่า ครับตรงนี้ก็น่ากลัวนะตรงนี้น่ากลัวครับ
นั่นสิฮะอืม ครับนี่ยังดีที่ว่าเอ่อยังยังระหว่างทะเลมันยังมีเกาะสมุยคอยขวางอยู่นิดนึงนะฮะมาตามร่องตามนั้นก็ว่ากันไปแล้วก็มาขึ้นนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีภูเขานี่โอ้โหเราจะโดนหนักกว่านี้ไหมครับคุณสมควร
ครับ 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 เออครับ หนักกว่านี้ครับหนักหนักพอสมควรแต่ว่าที่เขานี่ก็มีเขาหลวงก็อย่างนครศรีธรรมราชนี่
หนักกว่านี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ก็เรียกว่าถ้าตกกระหน่ำอย่างตรงนั้นก็น่ากลัวก็คือเวลาฝนที่ตกบนภูเขาจะมีความแรงนะครับเวลาความแรงความลาดชันของภูเขาจะสูงแล้วเวลาน้ำลงมาที่ไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ
ครับ อ๋อ ฮะ ใช่ใช่ใช่ ครับแต่แต่ด้วยความที่ภูมิประเทศเขาเนี่ยเป็น ลักษณะของอะไรนะมันไม่ใช่ที่ราบลุ่มซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะมันไหลมันโดน
ครับ ครับส่วนใหญ่เป็นภูเขาครับภาคใต้ครับ
อ่าภูเขาไหลลงมาก็ลงทะเลเลยพูดง่ายๆเลย
ครับ
นะครับก็จะเป็น
ครับคือระบายระบายจะง่ายหน่อย
อืม ระบายได้หน่อยใช่ทีนี้ปัญหากลับกลับเชิญเชิญต่อให้คุณสมควรนะ
นะครับ แต่ว่าถ้า ครับ คือคือถ้ามันแรงก็แรงเลยครับพรวดเดียวก็ลงลงมาหายไปหมดอย่างกระทูนแถวพิปูนเลย
ครับ กระทูนอ่าใช่จำได้
นะครับอันนี้ก็เป็นเคยเกิดขึ้นครับนะ
อันนี้หนัก อืมครับอ่ะทีนี้ทำไมภาคใต้ตกฝนตกทีหนึ่งเขาไม่ตกแค่วันแค่ไม่กี่ชั่วโมงเหมือนภาคกลางเขาตกทีเป็นวันเป็นคืนเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยฮะ
เอ่อที่จริงตัวตัวตัวฝนคราวนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สองปัจจัยหลักๆก็คือตัวมวลอากาศเย็นที่ลงมาเขาก็เสริมลงมาเรื่อยครับแล้วลมตะวันออกก็พัดอยู่ตลอดเวลาลมอ่าลมเหนือลงมาจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเนาะแล้วก็พอทางด้านอ่าวไทยนี่จะเป็นลมตะวันออกพัดเข้าหาฝั่ง
ครับ อ่า ครับ ตะวันออกเฉียงเหนือฮะ อ่าครับ
ลมนี่ก็จะพัดอยู่ตลอดเวลาต่อเป็นอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นฝนก็
อืม
ประกอบกับไอ้ตรงพอพอพัดแล้วเกิดการหมุนเวียนเนี่ยตรงบริเวณทางตอนกลางของภาคใต้แถวนครศรีก็ทำให้เกิด
ครับ สุราษฎร์นครศรีฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าทำให้เกิดคล้ายๆกับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวครับ
อ่าครับ
ก็มาปั่นปั่นอยู่แถวนั้น
อ๋อปั่นอยู่แถวนั้นอ๋อ
พอปั่นเสร็จ อ่าพอปั่นเสร็จนี่ปรากฏว่าทางด้านซีกตะวันตกก็ยังไม่ให้ไปครับก็เลยปั่นแช่อยู่ตรงนั้น
เพราะลม เพราะว่าลมทางตะวันตกมันขวางอยู่ไม่ให้ไป
ลมไม่ได้ไป ครับขวางอยู่ครับตอนนี้ก็คือคล้ายๆกับว่า
อ๋อมันก็หมุนหมุนหมุนอยู่งั้นนะฮะ
ค่ะถูกต้องครับ
หมุนเป็นลูกข่างเลยนะฮะโอ้ฟังดูแล้ว
หมุนเป็นลูกข่างเลย
โอ้ครับครับครับ
นะครับก็ เอ่อก็อยู่สักสามวันสี่วันนะที่ว่ามันมันมันก็แต่นี้ก็เราก็มองเห็นนะครับว่าแต่ว่าตัวบางครั้งเนี่ยเอ่อถ้าสังเกตหลายๆเหตุการณ์ก็คือภาคใต้บางคนบางบางรูปแบบจำลองบางอันเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ ฮะฮะ
พอเคลื่อนตัวจากฝั่งอ่าวไทยปั๊บเนี่ยก็จะเคลื่อนฝั่งลงทะเลมันหายไปเลยอะไรประมาณนั้นนะเคลื่อนไปทางอินเดียเลยแต่บางทีก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาคาดการณ์ครับคือบางทีแทนที่จะลงกระบี่อ่าพอพอถึงภูเก็ตเอาวกกลับมาเข้ามาทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกไอ้อย่างนี้ก็มีครับอย่างปีมีมีครับอย่างปีสองพันห้าร้อย
ครับ อ่า อืม อืม ครับ อ๋อมีงั้นด้วยฮะ โอ้โห
ห้าสิบสี่ครับน่าตอนมีนาครับน่าจะเกิดขึ้นตรงนั้น
ครับ อ
คล้ายๆกันเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ืม นะฮะโอ้โหนี่ประเทศอื่นเขาไม่อย่างนี้ไหมฮะเนี่ย
ครับ เอ่อก็ก็จะมีบางจุดนะครับบางจุดเพราะว่ามันเราอยู่อิทธิพลสองสองครึ่งค่ะไอ้สองสอง
<laughs> สองฝั่ง
เอ่อสองฝั่งนะครับก็เลย
สองคาบสมุทร
อ่าระหว่างต้องต้องวัดกันระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับระหว่างเอ่อทะเลจีนใต้เนี่ยใครจะใครจะมีลมแรงกว่ากัน
แปซิฟิก อ่าทะเลจีนใต้ โอ้โห
ถ้าฝั่งโน้นแรงบางบางช่วงก็อาจจะทำให้ส่งผลอ่าวตีกลับมาใหม่แต่ถ้าทางนี้แรงก็ส่งไปถึงโน่นเลยครับ
อ๋อ แต่พูดง่ายคือมันก็ปวดไปปวดมาอยู่แถวเนี้ยนะฮะไม่ฝั่งตะวันตกก็ตะวันออกตามฤดูกาลของเขา
ขึ้นมาแรงตก ครับส่วน แถวนี้แหละ
อ๋อครับนี่
แต่โดยปกติ
ฮะอย่างอย่างกรณีของเอ่อฝั่งตะวันตกเนี่ยมันไม่ค่อยมีพายุเท่าไหร่ถ้าจะมีก็ที่ขึ้นพม่าผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าเราเราไม่แทบไม่มีประเทศขวางเลยใช่ไหมฝั่งตะวันตกของเรา
ใช่ครับก็คือฝั่งตะวันตกเขาจะมาแนวช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาเมษาพฤษภาเนี่ยเขาจะมีแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะมาแนวแนวแนวนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้ามาบ้านเราเพราะว่า
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดมาแนวนี้ก็คือมาทางพม่าแต่ว่า
พม่าอินเดียบังคลาเทศอะไรพวกนี้
เราก็เจอภูเขาอีก อ่าบางกลาเทศเราก็เจอเขาเขาแถวพม่านี่สูงอะสูงมากกว่าสองกิโลเพราะฉะนั้นกำแพงอย่างดีเลยครับกำแพงหนาหนาจะจะข้ามมาบ้านเราก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่าย
ครับ โอ้โห อืม ก็ไม่ได้ อื
อ่ายากยากมากเออน่าจะ
ม ครับ
safe safe zone ตรงนี้ครับ
safe zone แต่ที่หนักคือบังคลาเทศนี่ฮะ
ครับเออ อ่าตรงอ่าถ้าขึ้นทางเหนือครับบังคลาเทศเมียนมาอะไรทางนี้นะก็เรียกว่า
บังคลาเทศนะฮะอินเดียบังคลาเทศแล้วก็พม่าฝั่งตะวันตกของเขานะฮะอันนี้จะโดนหนักเลย
ครับ ใช่อย่าง ใช่อย่างเช่นพายุนากิสอย่างคราวที่ก่อนนี่แหละครับอ่าที่ที่รุนแรง
อืม อ่านากิสใช่ อ่ากับของเรานี่มาไม่ถึงโอ้ก็โชคดีนะพูดถึงว่ามันไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะเจอแต่ฝนอย่างเดียวอืมครับ
มามาไม่ถึงครับ โอ้กำแพงกำแพงภูเขาทางกาญจนบุรีแถวทางนั่นเนี่ยฮะสูงมากไม่สามารถจะข้ามขึ้นมาได้ง่ายๆ
ฮะ อ่าครับทีนี้ทางฝั่งตะวันออกเนี่ยคุณสมควรถ้าเกิดสมมติไม่มีฟิลิปปินส์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
นะครับ ครับ ถ้าไม่มีฟิลิปปินส์ก็เดินทางได้สะดวกเลยครับฟิลิปปินส์เนี่ยจะเป็นแผ่นดิน <laughs> ก็คือถ้าเป็นพื้นน้ำเนี่ยการรวมตัวหรือการ
ไฟเขียวผ่านตลอดเลยนะ
ไฟเขียวตลอดเลยครับก็คือก่อตัวได้ดีเรียกว่าการหมุนวนเนี่ยปั่นได้ตลอดต่อเนื่องครับ
โอ้โห ครับ ครับ
แต่ว่าพอเขาเคลื่อนตัวจากแปซิฟิกข้ามฟิลิปปินส์มาตรงนั้นภูเขาต่างๆเกาะต่างๆก็จะช่วยลดกำลังเขาลง
ฮะ อ๋อ
พอลดกำลังลงจนกว่าเขาจะแรงลงมาทางด้านทะเลจีนใต้นะครับเขาถึงจะปั่นใหม่
อีกจุดหนึ่งอืม
อ่าปั่นใหม่แล้วค่อยแรงขึ้นอีกทีหนึ่ง
แต่ส่วนมากมันจะโดนดันขึ้นไปทางเหนือไหมฮะ
ก็เป็น โดยส่วนใหญ่ครับโดยถ้าเป็นช่วงระยะเวลาจากเดือนเอ่อมิถุนามาถึงเดือนตุลาเนี่ยเขาจะไป
ไม่มีลมหนาว
อ่าจะไปทางทางเหนือก่อนแต่ว่าพอธันธันวาพฤศจิกาธันวาเขาจะลงใต้มามาปลายแหลมยวนลงมาอ่าวไทยเราเนี่ยก็ตาม
อ๋อ ครับ อ่าลมหนาวมันจะดันลงมาอืม
ตามลมหนาวดันลงมาครับ
ครับอ๋อเข้าใจแล้วโอ้โหได้ความรู้เยอะเลยแสดงว่าเอ่ออิทธิพลของอากาศเนี่ยมีผลหมดเลยสามสี่ตัวแปรด้วยกันที่เราจะสามารถพอจะคาดการณ์ได้ได้แต่ว่าหลักๆตอนนี้พายุที่เกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกถ้าจะเข้ามาก็อาจจะผ่านฟิลิปปินส์และเข้าเมืองไทยก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่มามาหน้านี้เนี่ยก็จะโดนอากาศเย็นนี่แหละครับเอ่อ
อ่าดันออก
ก็เรียกว่า เอ่อ ซึมไปก่อนหายก่อน
ดับซ่าดับซ่า
อ่าดับซ่าไปก่อนเออดับซ่าแต่ว่าถ้าถ้าเกิดก่อตัวอยู่ทางด้านทะเลจีนใต้อาจจะอยากยอมโลแล้วถูกเอ่อลมหนาวมาปั่นเข้าแรงนี่ก็เคลื่อนตัวมาอย่างเงี้ยมีโอกาสครับ
<laughs> ฮะ อ๋อนี่เข้าไปแหลมยวน
มากกว่าที่จะเคลื่อนตัวจากฟิลิปปินส์
อ๋อครับครับ
นะ ครับ
ครับแล้วเราจะรู้ได้ล่วงหน้าประมาณสักกี่วันนะว่าจะเข้าประเทศไทยเท่าไหร่สามวันรู้แล้วอืม
ครับ สามวันนะครับอย่างน้อยอันนี้ก็ชัดเจนครับเพราะถ้าอยู่ในทะเลนี่ไม่ค่อยเปลี่ยนทิศทางอะครับยกเว้นว่าพอขึ้นฝั่งปั๊บเนี่ยอาจจะสายไปสายมาได้
ตอน ครับ ฮะ เออเหมือนคนเมาอะนะฮะเดินไม่ตรงทาง
นะครับก็เอ่อเหมือนคนเมาเดินไม่ตรงแน่ๆครับ
<laughs> ครับตอนนี้มีอย่างฮะในทะเลจีนใต้
ครับ อ่าตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่ามีทางฟิลิปปินส์อยู่ใกล้ๆนู่นแหละครับแต่ว่าของเราก็ยังมีแบบเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำต่อเนื่องอยู่เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ก่อตัวแรงนัก
ยังไม่มีอืม ครับ อ๋อแสดงว่าผมใช้คำว่าเป็นฝนตกปกติของภาคใต้ตอนนี้ก็น่าจะได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าเป็นอ่าเป็นปกติครับเพราะว่าเขาก็จะ
เป็นปกตินะฮะอืม
อ่าเป็นช่วงช่วงฤดูฝนของเขาละอาจจะมีบางช่วงที่เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมีกำลังแรงขึ้นอ่าบางช่วงอาจจะกำลังแรงลงเอ่ออ่อนอ่อนลงก็ทำให้ฝนน้อยลง
ครับ อ่าอ่าครับครับครับ ครับ ครับทีนี้ถ้าถ้าเอาโมเดลมาตั้งเนี่ยคาดว่าจะมีพายุประมาณสักเดือนไหนได้ฮะเข้าภาคใต้
นะครับ ครับ ภาคใต้ก็ธันวาก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับจนกระทั่งถึงมกราเลย
ยังมีโอกาสอยู่อืม ถึงมกราเลยอืม
นะครับมกรานี่ก็อาจจะเป็นปลายปลายเดือนเพราะปลาหมึกเองก็มาต้นมกราทีเดียว
ต้นมกราฮะ
เอ่อ จนถึงนั่นแหละฮะมกรานั่นแหละเราถึงจะเขาเรียกว่าเอ่อปลอดภัยละนะภาคใต้ไม่น่าจะมีฝนแต่ว่าปีนี้เนี่ยเดือนที่เป็นห่วงที่สุดก็คือเดือนนี้ครับเดือนเอ่อพฤศจิกา
ปออืม กับ กับ พฤศจิกาฮะอืม
ครับ
ทำไมฮะเพราะอะไร
ฝนก็จะอยู่แนวแนวเนี้ยตอนกลางฝนน่าจะเยอะหน่อยแต่หลังจากเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นภาคใต้ตอนล่างครับคือพอลมหนาวดันดันลงไปตัวร่องมรสุมมันก็จะเลื่อนลงไปนู่นนะครับพาดผ่านมาเลเซียภาคใต้ตอนล่างยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยอาจจะจะเยอะหน่อยในช่วงนั้น
อืม กับ อ่าฮะ อ๋อยาวไปเลยนะฮะอืม
นะครับครับ
ครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ใครที่จะไปใต้ถ้าถ้าท่านขับถึงเพชรบุรีแล้วก็เลยไปหน่อยนึงก็มีฝนฟ้าคะนองและยาวเลยทีนี้
นี่ก็ ก็ ครับ ครับครับยาวเลย
<laughs> ยาวต้องระมัดระวังหน่อยอืม
นี่อยากฝาก อ่าอยากฝากเรื่องลมหนาวหน่อยครับเดี๋ยวหลายคนถามหาอีกแล้วว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะหนาวสักทีนึงเข้าฤดูหนาวแล้วทำไมไม่หนาว
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ ผมว่ามันเย็นๆนะคุณสมควร
<laughs> เดี๋ยวสอบ ได้เย็นๆครับ
กรุงเทพเนี่ยอืม
มันยังไม่ค่อยรู้สึกเนาะก็คือรู้สึกอ่ายังไม่ค่อยแต่ว่าในช่วงยี่สิบสาม
เลยฮะ
ยี่สิบสี่ครับน่าจะเย็นลงมานิดนึง
ครับ ยี่สิบสามยี่สิบสี่
แต่ก็ไม่ถึงกับหนาวเนาะเย็นก็อากาศดีเพราะช่วงนั้นก็จะมีมวลอากาศเย็นและลอกใหม่เนี่ยจะเข้ามา
ครับครับ อ๋อ อ๋อครับ
ก็จะเย็นมาถึงกรุงเทพนี่ก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับน่าจะ
ครับ
อุณหภูมิน่าจะลดลงได้หนึ่งถึงสามแล้วก็คงจะประมาณเหมือนระลอกที่ผ่านมาแหละครับ
อืม ฮะแต่คงไม่ถึงขนาดที่ช่วงเดือนมีนามีอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมที่ลงมาตั้งสี่ห้าองศาประมาณนั้น
อาจจะไม่ค่อย พอ ปี ปีสี่เก้าหรือห้าเก้านะถ้าจำไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นครับอันนั้นสิบเจ็ดองศาดีถือว่าใช้ได้นะ
ไม่ถึงขนาดนั้น ใช่ไหมฮะ ไม่ถึงขนาดนั้นอืม โอ้โหหนักเลยแหละ
อันนี้อันนี้ประมาณสักครับอันนั้นน่าจะนี่จะประมาณสักยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองจะ
ฮะผมผมมาแนะนำท่านผู้ฟังว่าใครตื่นเช้าหน่อยนะครับคือเดิมเคยตื่นเจ็ดโมงตื่นสักหกโมงเช้าเนี่ยท่านสัมผัสได้อากาศเย็นๆ
โอเค ครับ อ่าครับครับ
มันมีลมถูกไหมฮะลมจะเย็นนิดนึงแต่ไม่ถึงขนาดหนาวอ่ะอืม
อ่า ครับมีลมแต่ไม่ถึงกับหนาว
ฮะฮะ
ลมเย็นพัดพัดพบได้ได้สัมผัส
หรือ
ผิวผิวหน้าครับ
กับหรือไม่งั้นเนี่ยคุณสมควรอย่างผมผมจะออกกำลังกายประมาณสักทุ่มหนึ่งไม่เกินสองทุ่มเนี่ยมันสัมผัสได้เหมือนกันนะฮะ
ครับ อ่า ได้อยู่ได้อยู่เพราะมีลมครับมีลมดีอยู่ครับลมดีอยู่
ยังได้อยู่นะอืม ลมยังใช้ได้อยู่นะฮะอ่าถ้าใครอยากสัมผัสก็ลองดูอืม
แต่มันมี มีก่อนที่ที่อากาศเย็นจะมาครับช่วงยี่ยี่เอ่อสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ยช่วงนั้นจะลมอ่อนไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นห่วงเรื่องฝุ่นฝุ่น
กับ กับ ลมอ่อนอืม
<laughs> พอพอลมอ่อนปั๊บเอ่อพี
อ๋อ พีเอ็มสองจุดห้าอืม
เอ็ม สองจุดห้ากลับมาอีกแล้วครับอันนี้ก็คือปัญหากรุงเทพแล้วก็ชุมชนเมืองเนาะที่
กับ อ่าฮะใช่
พอพอพอลมอ่อนปั๊บลมสงบฝนไม่มีปั๊บอ่าฝนฝนก็มาทันทีอันนี้ก็น่าเป็นช่วงนั้นนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นลมจะแรงขึ้น
กับ อืม อ่าเพราะฉะนั้น ก็ต้องหมั่นในการที่จะศึกษาข้อมูลด้วยทั้งเอ่อแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทยใช่ไหมฮะแล้วก็แอปพลิเคชันของกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีนะฮะ
ครับครับ ครับมีครับมีได้ลิงก์ให้ครับ
อ่า กลับดูได้จะได้รู้ว่าเอ่ออากาศช่วงนี้เป็นยังไงดูแลป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
ช่วงไหนเนาะ ครับ
กลับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณสมควรครับ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ฟังครับก็ใครจะไปใต้อย่าลืมนะฮะว่าถนนเพชรเกษมลงใต้เนี่ย แยกปฐมพรเมื่อก่อนเขาเรียกแยกปฐมพรเพราะเป็นสี่แยกตอนนี้ไม่ใช่แล้วกลายเป็นวงเวียนเป็นอะไรไปหมดแล้วนะครับถ้าจะเลี้ยวขวาไประนองท่านอาจจะโดนฝนน้อยลงแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะมุ่งหน้าไป สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ไปจะไปแยกที่ สุราษฎร์ออกขนอมออกสีชนหรือว่าจะตรงไปผ่านทุ่งสงอะไรก็แล้วแต่นี่ก็ฝั่งตะวันออกเนี่ยมีฝนนะครับฝั่งตะวันตกมีบ้างไม่มากเท่าไหร่ ก็เตรียมรับมือกันแล้วกันสำหรับการเดินทางนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าขานวันนี้เรื่องของการตรวจ ชุดตรวจ เอ ที เค จากน้ำลายนะครับซึ่งเป็นการตรวจหาโควิด สิบเก้า เนี่ยคำถามคือจะมีประสิทธิภาพแม่นยำขนาดไหนหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้นำเสนอสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสินเชื่อดังกล่าวสามารถที่จะใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับคำถามคือ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ